สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้แอดมินอยู่ที่เขื่อนยโสธร พนมไพรพี่น้องนะหรือว่าเขื่อนหนองหอยพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้ทั้งหน้าเขื่อนพี่น้อง หน้าเขื่อนหนองหอย น้ำไหลพี่น้องน้ำไหล ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ นี่ก็เป็นประตูเปิดน้ำ ประตูเปิดตั้ง8 บานเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตอนนี้ อันนี้ทั้งหน้าเขื่อน น้ำไหลแห้งพี่น้อง น้ำไหลเชี่ยว บรรยากาศ เขื่อนหนองหอย ทางฝั่งพุ่นก็มีพี่น้องเพิ่นมาตกเบ็ด จ้ะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ถึงขั้นวิกฤตเด้อพี่น้องเขื่อนหนองหอย ยังธงเขียวอยู่พี่น้อง แต่ว่า แม่น้ำชี มหาชนะชัยน่ะ ขึ้นธงเหลืองล่ะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ หน้าเขื่อน พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งหลังเขื่อน
แอดมินสาวหนองปลาตอง สิพามา เบิ่งแม่น้ำชี ที่หน้าเขื่อนหนองหอยหรือเขื่อนยโสธร เพิ่นเปิดประตู8ประตู8บาน เปิดทั้ง8เบิ่งการไหลของน้ำ ฝั่งนี้ที่ น้ำไหลมาจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร หน้าเขื่อน ที่ไหลลงไปทั้งท้ายเขื่อนไป อำเภอมหาชนะชัยที่ แอดมินสาวหนองปลาตองถ่ายเบิ่งเมื่อวาน เบิ่งบรรยากาศ หน้าเขื่อน สิมีชาวบ้านมาตกปลา อันนี้แอดมินสาวหนองปลาตองที่มา เบิ่งเขื่อนยโสหรือเขื่อนหนองหอย ฝั่งนี้คือแม่น้ำซีที่ไหลมาจากอำเภอ เมืองจังหวัดยโสธร ผ่าน หน้าประตูน้ำ ลงไปทางอำเภอมหาชนะชัย ที่ นี่เส้นทางข้างหน้านี่คือสิมุ่งไปอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด นี่คือบรรยากาศ อยู่บนสันเขื่อน เพิ่นสิอ้อมรั้วอ้อมกัน อย่างแน่นหนา ไปทางนี้สิเข้าไปบ้านหนองหอยเข้า โตจังหวัดยโสธร นี่คือบรรยากาศการตกเบ็ดของชาวบ้านที่เพิ่น ปล่อยน้ำท้ายเขื่อนหนองหอยหรือเขื่อนยโสธรพนมไพร แม่น้ำตัวนี้ที่ลงไป อำเภอมหาชนะชัย ที่แอดมินสาวหนองปลาตองถ่ายเบิ่งเมื่อวาน น้ำสิหลากหลาย ชาวบ้านขี่เรือหาปลา มีทั้งเรือ เครื่องและเรือพาย เบิ่งบรรยากาศ น้ำหลากหลาย ฝั่งทางพุ้นก็สิเป็นเพิ่นตกเบ็ดคือกัน น้ำไหลเชี่ยว นี่คือท้ายเขื่อน ที่ลงไปอำเภอ มหาชนะชัย ค้อวัง เขื่องใน แล้วลงแม่น้ำมูล คือการตกปลาของชาวบ้านที่ ใต้เขื่อน ยโสธร ชาวบ้านกำลังตกปลา นี่คือกระดุ้งเพิ่นยกไปย้อน น้ำไหลเชี่ยว มีเรือเพิ่นหาปลาอยู่กลางแม่น้ำ เบิ่งบรรยากาศฟังทางพุ้นนำครับ นี่คือขั้นบันไดกัน คนตกน้ำนะครับเนี่ย เพิ่นต้องขั้นไว้